โอ้ยบ้านใหญ่มาก อยากได้บ้านหลังนี้ กันที่นี่เลยฮะประตูรั้วนะครับผมที่มีความกว้างถึง ห้า เมตรเราเป็นคนเลยหรือใครชื่นชอบแบบไหนก็สามารถที่จะตกแต่งกันได้ ปักเยอะมาก
มีสามห้องนอนสามห้องน้ำนะพี่
ฮะอะไรนะ
มีสามห้องนอนสามห้องน้ำ
บ้านแฝด <laughs> สามห้องนอนสามห้องน้ำโอ้โห โอ้โห โอ้
ค่าส่วนกลางสิบบาท
อะไรสิบบาท อะไรสิบบาท
ค่าส่วนกลาง
ค่าส่วนกลางสิบบาท บ้าบอ
อ่า
ที่อื่นเขาเป็นพันนี่สิบบาทค่าส่วนกลางสิบบาท โอ้กว้างมาก สุดยอด ฝากกันสักนิดนึงนะฮะกด subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะนำชมไปดูนะฮะว่าเรื่องราวของในบ้านเนี่ยนะฮะเขาตกแต่งเป็นยังไงบ้างแบ่งฟังก์ชันออกเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีอะไรที่โดดเด่นมีอะไรที่นอกเหนือจากโครงการอื่นๆบ้างมาดูกัน